สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักสะสมนะครับ สวัสดีเพื่อนๆใหม่ๆ แล้วก็เพื่อนๆที่คอยให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ พบเจอกันใหม่นะครับ พบเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในเกี่ยวกับเรื่องของธนบัตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนบัตรที่เราใช้หมุนเวียนทั่วไป หรือธนบัตรที่ระลึกนะครับ ส่วนมากธนบัตรที่เป็นรูปแบบอย่างนี้ก็จะเป็นได้ทั้งธนบัตรที่ระลึก แล้วก็เป็นที่ธนบัตรที่ใช้หมุนเวียนทั่วไปนะครับ ก็จัดพิมพ์มาในรูปแบบของแบบ แต่ละแบบนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ด้านหลัง เปลี่ยนด้านหลังของธนบัตรเป็นวาระต่างๆ ที่เรา เอามาทำเป็นที่เอามาทำเป็นแบบธนบัตรที่ระลึกนะครับ ส่วนมากก็จะยืนพื้นจากธนบัตรด้านหน้าที่เป็นแบบ 14 15 16 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนด้านหลังเอานะครับ ตามที่ วาระต่างๆนะครับ ก็ ด้านหน้าอาจจะเหมือนกันครับ ด้านล่างจะคล้ายกันมากเลยแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับ บางคนไม่ทราบนะครับว่า หยิบธนบัตรได้แล้วธนบัตรมาข้างหน้าครับอ๋อเหมือนกันหมด แต่พอดูด้านหลังแล้วไม่เหมือนนะครับ มันมีหลาย หลายแบบมาก หลายแบบหลายวาระมากๆนะครับ หลายวาระหลายแบบมากๆ บางท่านนึกว่าเห็นมันเหมือนกันหมด ถ้าไม่สังเกตด้านหลังก็จะไม่รู้นะครับ ว่าเป็นวาระต่างๆ หรือว่าเป็นวาระปกตินะครับ สำหรับธนบัตรใบนี้นะครับ เป็นธนบัตรใบละ100 บาทนะครับ ธนบัตรใบละ100 บาท แบบธนบัตรก็คล้ายกับแบบธนบัตรที่ เป็นแบบคล้ายแบบ15เลยนะครับ เป็นแบบคล้ายแบบ15นะครับ เป็นธนบัตรแบบ15ที่เอามา เปลี่ยนด้านหลังเป็น แบบวาระนะครับ แบบวาระต่างๆนะครับ อันนี้เป็นแบบ15นะครับ ด้านหน้าจะเหมือนกับแบบ15ทุกประการนะครับ ด้านหน้าจะเหมือนกับแบบ15นะครับ แบบ15เป็นยังไงก็ด้านนี้จะเป็นอย่างนั้น เปลี่ยนกันที่อาจจะเป็นเปลี่ยนกันที่หมวด ตัวอักษรนะครับ หมวดตัวอักษรนะครับ จะเปลี่ยนตามวาระนั้นนะครับ แบบ15ก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น แล้วก็ รูปเด็กนักเรียนเลิกเรียนนะครับนะครับที่เราเคยสังเกตกันนะครับ อันนี้คือแบบ15นะครับ ด้านหน้าคือแบบ15ชัวร์ๆแต่พอด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบ วาระนะครับ แบบวาระที่ลึกตามนั้นนะครับนะครับเอามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าบางครั้งบอกว่าเอ้าก็ ทำไมมันไม่เหมือนกันเหรอไม่เหมือนครับไม่เหมือนครับ ด้านหน้าเหมือนกัน ด้านหลังไม่เหมือนกันนะครับ ต้องสังเกตนะครับ ต้องสังเกตดูนะครับ ธนบัตรตัวนี้เป็นธนบัตรใบละ100 บาทนะครับในวาระที่ ครบ 60 ปี วันบรมราชาภิเษกและวันราชาภิเษกสมรสนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2553 นะครับ สำหรับวาระนี้นะครับ ด้านหน้าที่บอกนะครับ ด้านหน้าที่บอกก็เป็น รูปแบบของธนบัตรแบบ 15 ทุกประการนะครับ ธนบัตรแบบ 15 นะครับ ก็จะมี พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับแล้วก็จะมีพระปรมาภิไธยย่อนะครับ แล้วก็เลข รัฐบาลไทยแล้วมีครุฑนะครับ มีตัวหนังสือบอกราคานะครับ แล้วก็มีลายเซ็นของผู้ว่า ธนาคารนะครับ รัฐมนตรี คลังนะครับ ด้านหน้าก็จะเหมือนกันหมดครับ มันอยู่ที่ความสำคัญของด้านหลังนะครับ เพราะงั้น การสะสมนะครับ ถ้าเราสะสมอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ศึกษาดูหรือว่าไม่พลิกด้านหลังดู แล้วก็นึกว่า เป็นธนบัตรที่เรามีแล้ว เราก็จะพลาดโอกาสนั้นไปนะครับ ดังนั้นเมื่อจับธนบัตรแล้วก็พลิกดูทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ว่าเหมือนกับที่เรามีไหม ถ้าไม่เหมือนแสดงว่าธนบัตร ใบนั้น คนละวาระกันกับที่เรามีอยู่นะครับ นี่ครับ ถ้าแบบ นี้ครับ เป็นวาระ นะฮะ60 ปี วันบรมราชาภิเษกและวันราชาภิเษกสมรสนะครับนี่นะครับ นี่คือแบบ15ที่ เปลี่ยนด้านหลังนะครับ เปลี่ยนด้านหลังเป็นวาระนี้นะครับวาระนี้เป็นทำเป็นธนบัตรที่ระลึกนะครับ เห็นไหมครับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับทรงเครื่องแบบจอมทัพใช่ไหมมันจะเหมือนกันหมดนะครับส่วนด้านหลังจะเปลี่ยน จากที่ตรงนี้เป็นมีเด็กนักเรียนเลิกเรียนนะครับ แล้วก็มี รูปต่างๆ ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นรูปนี้ครับ ด้านหลังนี้ก็เป็น พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ทรงนะครับ ขณะทรงโบกพระหัตถ์นะครับ แล้วก็ พระฉายาสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ทรงประทับยืนเคียงข้างอยู่นะครับนี่นะครับ และด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือก็จะมี พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ หลังทักษิโณทกนะครับ หลังทักษิโณทกใน พระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับนี่คือด้าน นะครับแล้วก็จะมีครุฑนะครับ มีครุฑอยู่นะครับ มีครุฑ แล้วก็จะมี ตราสัญลักษณ์นะครับเป็นตราสัญลักษณ์อยู่ซ้ายมือบนนะครับ ขนาดของธนบัตรก็อยู่ที่ 7.2 นะครับด้านกว้าง 7.2 ด้านยาวก็ 15 นะครับ15 เซนติเมตรนะครับ 7.2 เซนติเมตรคูณ 15 เซนติเมตรนะครับ จำนวนการผลิตนะครับจำนวนการผลิตของ ธนบัตรที่ระลึก วันราชาภิเษกนะครับ ก็อยู่ที่ 9,999,999 ใบนะครับ ประกาศออกมาให้ใช้กับวันที่ 4 พฤษภาคม 2553 นะครับ แล้วก็มาให้แลกแจกจ่ายกันก็วันที่ ประกาศมาให้ใช้วันที่ 5 นะครับโทษทีฮะ 5 เมษายนนะครับแล้วก็เอามาให้แลกแจกจ่ายกันในวันที่ 14 พฤษภาคม พ.ศ. 2553 นะครับ ธนบัตรทุกใบนะครับทุกใบของธนบัตรตัวนี้นะครับธนบัตรทุกใบจะเป็น ด้านหน้านะครับ จะเป็นหมวดของทอธงทั้งหมดนะครับ จะเป็นหมวดของทอธงทั้งหมดแล้วก็มีเลข 9นำทอธงทั้งหมดนะครับจะเป็นหมวดของทอธงทั้งหมดนะครับสำหรับธนบัตร ที่ระลึกนี้นะครับ ทอธงนี้ก็หมายถึง พระมหากษัตริย์นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นตัว R นะครับตัว R นี่ก็ เป็นภาษาลาตินนะครับหมายถึงพระมหากษัตริย์และพระราชินีเหมือนกันนะครับดังนั้นจะใช้หมวดทอธงกับหมวด R นะครับผลิต จำนวน 909,999,999 นะครับ ฉบับนะครับ เป็นธนบัตร ที่เอาออกมาให้ ใช้เป็นที่ระลึกก็ได้นะครับใช้หมุนเวียนกันก็ได้นะครับบางท่านไม่ได้สังเกตอะไรก็นึกว่าเป็นธนบัตร ที่ใช้ปกติธรรมดานะครับแต่ถ้าเราพลิกกลับไปดูด้านหลังแล้วเราจะรู้เลยนะครับว่าธนบัตรที่มีอยู่ในมือเราเนี่ยไม่ใช่แบบธรรมดานะครับเป็นแบบที่ระลึกที่บางครั้งหาได้ยากนะครับหาได้ยากนะครับเพราะว่าไม่ได้พิมพ์ออกมาเยอะเหมือนจำนวนแบงก์ปกตินะครับพิมพ์ออกตามวาระนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ สังเกตกันดีๆนะครับธนบัตรเข้ามาในมือแล้วสังเกตกันดีๆนะครับเก็บสะสมกันไว้นะครับสำหรับธนบัตรที่ระลึกนะไม่มีเยอะนะครับไม่มีเยอะนะผลิตไม่เยอะนะครับ ไม่เหมือนกับธนบัตรที่มาใช้หมุนเวียนกันจะผลิตเยอะนะครับฉะนั้นนะครับขอฝากไว้นะครับฝากไว้นะครับฝากไว้แล้วก็ ช่วยกันเก็บอนุรักษ์ไว้นะครับเก็บมันไว้ครับ อนาคตไม่มีให้ลูกหลานดูนะครับต้องเก็บมันไว้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปธนบัตรที่ระลึกนะครับคลิปหน้าก็เป็นคลิป ธนบัตรหรือว่าเหรียญก็คอยติดตามรับชมกันต่อไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับขอบคุณนะครับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ